ทำไมต้องเลือกใช้บริการ fulfillment สำหรับการขายของออนไลน์ คุณเบื่อไหมกับการใช้เวลาหลายชั่วโมงในการจัดการและจัดส่งคำสั่งซื้อในร้านค้าออนไลน์ของคุณ ความเครียดจากการรับมือกับวันแคมเปญที่มียอดขายมากมายจนรับมือไม่ไหว หรือรับมือกับความล่าช้าในการจัดส่งที่ไม่คาดคิดหรือไม่ เรามีทางออกให้คุณ บริการ fulfillment คือบริการการเก็บแพ็คส่งสำหรับธุรกิจอีคอมเมิร์ซ การเลือกใช้บริการกับบริษัทมืออาชีพจะช่วยให้คุณประหยัดเวลาต้นทุนและความยุ่งยากได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กหรือผู้ค้าปลีกรายใหญ่ บริการ fulfillment สามารถช่วยให้คุณปรับปรุงการดำเนินงานและมุ่งเน้นการบริหารการจัดการและขยายธุรกิจของคุณ บริการ fulfillment คืออะไร โดยพื้นฐานแล้วบริการ fulfillment คือบริการที่จัดเก็บบรรจุและจัดส่งผลิตภัณฑ์ในนามของธุรกิจอีคอมเมิร์ซ ซึ่งอาจรวมทุกอย่างตั้งแต่การจัดการคำสั่งซื้อของลูกค้าและการส่งคืนไปจนถึงการดำเนินการคืนเงินและการแลกเปลี่ยน Fulfillment มีคลังสินค้าหรือสถานที่จัดเก็บสินค้าให้ลูกค้าของตน เมื่อมีคำสั่งซื้อเข้ามาจะดำเนินการเลือกบรรจุและจัดส่งสินค้า บาง Fulfillment ยังเสนอบริการเพิ่มเติม เช่น การรวมสินค้าหลายรายการไว้ในแพ็กเกจเดียว และตัวเลือกการแพ็คสินค้าแบบกำหนดเอง บริการเพิ่มเติมอีกมากมายที่สามารถช่วยธุรกิจอีคอมเมิร์ซได้ การจัดการสินค้าคงคลังช่วยให้ธุรกิจติดตามและจัดการระดับสินค้าคงคลัง การจัดการการส่งคืนผลิตภัณฑ์จากลูกค้า ตอบคำถามลูกค้าและจัดการข้อร้องเรียน การจัดการกระบวนการสั่งซื้อทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ ด้วยการใช้บริการ fulfillment ธุรกิจอีคอมเมิร์ซสามารถประหยัดเวลาและทรัพยากร และมุ่งเน้นไปที่แง่มุมที่สำคัญอื่น ๆ ของธุรกิจตนเองได้อย่างเต็มที่ ประโยชน์ของการใช้บริการ fulfillment สำหรับธุรกิจอีคอมเมิร์ซมีประโยชน์มากมายนี่เป็นเพียงไม่กี่ข้อที่ยกตัวอย่างมานำเสนอ ความสะดวกสบายบริการ fulfillment จะดูแลการจัดเก็บการแพ็คและงานจัดส่งทั้งหมดให้คุณ สิ่งนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งในช่วงเวลาที่วุ่นวายช่วงเทศกาลวันหยุด ประหยัดต้นทุนบริการ fulfillment มักมีอัตราค่าจัดส่งที่ต่ำกว่าธุรกิจแต่ละแห่ง เนื่องจากส่วนลดตามปริมาณ นอกจากนี้ด้วยการว่าจ้างงานเติมเต็มจากภายนอก คุณสามารถลดต้นทุนแรงงานและค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ได้ ประสิทธิภาพที่ได้รับการปรับปรุง โดยทั่วไปบริการจัดการสินค้าจะมีประสิทธิภาพสูง โดยมีคลังสินค้าและระบบที่จัดไว้เป็นอย่างดี เพื่อจัดการคำสั่งซื้ออย่างรวดเร็วและแม่นยำ สิ่งนี้สามารถช่วยให้คุณส่งคำสั่งซื้อไปยังลูกค้าได้รวดเร็วยิ่งขึ้น และลดความเสี่ยงของข้อผิดพลาด ความแม่นยำ บริษัท Fulfillment เป็นผู้เชี่ยวชาญในการบรรจุและจัดส่งผลิตภัณฑ์ และมีอุปกรณ์และบุคลากรในการดำเนินการอย่างถูกต้อง สิ่งนี้สามารถช่วยลดความเสี่ยงของผลิตภัณฑ์ที่เสียหายหรือสูญหาย ซึ่งอาจทำให้ลูกค้าไม่พึงพอใจและการคืนสินค้าที่มีต้นทุนสูง โดยรวมแล้ว การใช้บริการ fulfillment นั้นสามารถทำให้ชีวิตของคุณในฐานะเจ้าของธุรกิจง่ายขึ้นและธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จมากขึ้น การว่าจ้างงานเหล่านี้กับบริษัทมืออาชีพจะช่วยประหยัดเวลา เงิน และความยุ่งยาก วิธีการเลือกใช้บริการ fulfillment เมื่อต้องเลือกบริการมาเติมเต็มสำหรับธุรกิจอีคอมเมิร์ซมีปัจจัยสำคัญที่ต้องพิจารณา ต่อไปนี้คือเคล็ดลับที่จะช่วยคุณในการเลือกใช้บริการ fulfillment สถานที่ ต้องเลือกสถานที่ที่สะดวก สามารถช่วยลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการจัดส่ง และทำให้การจัดการสินค้าคงคลังของคุณง่ายขึ้น ต้องพิจารณาว่าบริการ fulfillment ที่อยู่ใกล้กับธุรกิจของเรา หรือที่ใกล้กับลูกค้าของเรามากขึ้น ตัวเลือกการจัดส่ง บริการจัดการ fulfillment มีตัวเลือกการจัดส่งที่แตกต่างกัน ดังนั้นการเลือกที่ตรงกับความต้องการของคุณจึงเป็นเรื่องสำคัญ พิจารณาว่าคุณต้องการบริการที่สามารถจัดการคำสั่งซื้อระหว่างประเทศ จัดส่งด่วน หรือจัดหาผู้ให้บริการจัดส่งที่หลากหลาย ความจุในการจัดเก็บ หากคุณมีสินค้าจำนวนมาก คุณจะต้องเลือกบริการ fulfillment ที่มีพื้นที่จัดเก็บเพียงพอต่อการจัดเก็บสินค้า บริการที่มีให้ บริการ fulfillment สามารถเสนอบริการเพิ่มเติมที่หลากหลายนอกเหนือจากการจัดเก็บแพ็คและจัดส่ง พิจารณาว่าธุรกิจคุณต้องการบริการเพิ่มเติมแบบไหน และเลือกบริการ fulfillment ที่สามารถให้บริการได้ เมื่อเปรียบเทียบผู้ให้บริการ fulfillment ควรพิจารณาปัจจัยต่างๆ เช่น ราคา อัตราค่าจัดส่ง คุณจะพบบริการเติมเต็มที่เหมาะสมสำหรับธุรกิจของคุณ เราได้เห็นประโยชน์ของการใช้บริการ fulfillment สำหรับธุรกิจอีคอมเมิร์ซ การจัดเก็บ การแพ็คสินค้าและการจัดส่งให้กับบริษัทมืออาชีพ จะช่วยประหยัดเวลาต้นทุน และความยุ่งยาก และมุ่งเน้นไปที่การบริหารการจัดการและขยายธุรกิจของเรา บริการ fulfillment สามารถนำเสนอบริการที่หลากหลายนอกเหนือจากงาน fulfillment ซึ่งรวมถึงการจัดการสินค้าคงคลัง การประมวลผลการส่งคืน การบริการลูกค้าและอื่น ๆ เมื่อเลือกบริการจัดการสินค้าให้พิจารณาปัจจัยต่างๆ เช่น สถานที่ ตัวเลือกการจัดส่ง ความจุของพื้นที่จัดเก็บ และบริการที่มีให้ ใช้เวลาในการค้นคว้าและเปรียบเทียบตัวเลือกก่อนใช้บริการ เราจะพบบริการ fulfillment ที่เหมาะสมสำหรับธุรกิจของคุณ หากคุณเบื่อกับการใช้เวลาหลายชั่วโมงในการแพ็คของและจัดส่งคำสั่งซื้อ หรือถ้าคุณกำลังมองหาวิธีเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินการอีคอมเมิร์ซ การใช้บริการ fulfillment จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นและธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จมากขึ้น หากคุณกำลังมองหาบริการ fulfillment ที่ครบวงจร สามารถติดต่อทาง CTT Fulfillment ได้เลยค่ะ